มาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายของวันพุธนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็น สอง ตัวล่างนะครับของ สาม รอบคือนิเคบ่าย จีนบ่าย ฮั่งบ่ายนะครับ ถ้านิเคถูกคือหยุดนะครับ นิเคไม่ถูกก็ทบมาที่จีนต่อมาที่ฮั่งนะครับ วันพุธจะเป็นเลข สามสิบเจ็ด นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ สามสิบเจ็ด บวก ยี่สิบสี่ ได้ หกสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเจ็ด ลบ ยี่สิบสี่ ได้ สิบสาม นะครับ เป็นเลขครบครบเอ่อ ก็คือรูดตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จนไปถึงไล่ไปเรื่อยนะครับ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด จนถึง ห้า เก้า หก ศูนย์ หกสิบเอ็ด นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนรูดจริงบางท่านอาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ อาจจะสุ่มเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ต้องย้ำว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็ ฮั่งปิดสองล่างที่ สามแปด นะครับ สามแปด นะครับ ก็จะถูก ก็มาถูกรอบถูกฮั่งนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ